นี่นะครับก็สำหรับการใช้งานกระดานข่าวของประชาชนนะครับเขาก็ ลงกระดานข่าวนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่มีหัวข้อนะครับ ก็ให้ ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนไปก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับก็ไว้สำหรับตอนล็อกอินนะครับ เอ บี ซี สี่ห้าหก นะครับแล้วก็ กรอกอีเมลนะครับ อันที่สองนะครับข้อความตอนสมัครมันจะเด้งไปอีเมล นะครับ อ่ะลองใส่ข้อเมลดูนะครับ นี่นะครับ นี่มันถามหา รูปภาพนี้มีรถบัสไหมก็กดไปเลยนะครับ กดตกลงนะครับ นี่นะครับมันจะส่งรหัสเข้าไปเมลนะครับให้เรากรอกรหัสนะครับทีนี้เราก็ไปดูที่เมล อีเมลของเรา นี่ครับมาแล้วครับ ที่เราใช้สี่ห้าหกนะครับ เอ บี ซี สี่ห้าหกนะครับคลิกลิงก์ไปเลยครับ ใส่ยาวๆนะครับถึงจะ ลองใส่ เอ บี ซี เนี่ยครับมันไม่ให้กดบันทึกนะครับต้องใส่ให้ปลอดภัยนะครับแต่เราจะกดข้ามก็ได้นะครับ ใส่รหัสให้เหมือนกันเลยนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านของเราอะไรก็ได้นะครับ บันทึกรหัสผ่านนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ อ่ะทีนี้ ลอง เข้าไปดูนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ กระดานข่าวนะครับทีนี้เราจะเข้าไปล็อกอินของประชาชนนะครับ เอ บี ซี สี่ห้าหก เมื่อกี้นะครับ แต่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมใส่ตัวเล็กนะครับ กด ไม่ใช่โรบอทนะครับอันนี้มันทำหาสัญญาณไฟนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ กดเข้าไปครับ เข้าสู่ระบบ อ่าทีนี้ ก็เข้าได้แล้วนะครับ ก็ไปตั้งกระทู้ได้นะครับ นี่นะครับ สอบถาม เบอร์โทร อบต.นะครับ ใส่รายละเอียดนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์อะไร ลองดูนะครับปุ๊บเพิ่มหัวข้อ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกระทู้ขึ้นมาให้สอบถามนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแอดมินนะครับเข้ามาตอบกลับนะครับ อลองดูนะครับ สมมติว่าเข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับ หน้าแรกก็จะโผล่แล้วนะครับ เป็นหัวข้อนะครับ กดเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ